สวัสดีครับเพื่อนๆเกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารไว้ในบ้านของเราแบบง่ายๆนะครับสไตล์ลุงปั่นนะครับ วันนี้ลุงปั่นพามา ทำสิ่งนี้ครับนี่ ดูแลมะเขือเราช่วงกำลังออกดอกครับ น้ำซาวข้าวนะครับนี่น้ำซาวข้าวที่เราได้จากการหุงข้าวทุกวันนะครับนี่หรือว่าน้ำล้างข้าวนั่นเองนะครับ น้ำซาวข้าวหรือว่าน้ำล้างข้าวนะครับแล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับนมเปรี้ยวไข่แค่นี้แหละครับผสมกันเอาไปลดให้กับมะเขือเรานะครับเร่งดอกออกผลที่ดีนะครับแล้วก็ป้องกันแมลงรบกวน ไปทำพร้อมๆกันกับลุงปั่นเลยครับผม ช่วงหน้าฝนนี้ มะเขือเรากำลังออกดอกอย่างดีเลยครับเพื่อนๆครับไปทำกันครับ ง่ายๆครับต้นทุนไม่กี่บาทเองครับ ครับมะเขือเราเพื่อนๆกำลังออกดอกออกผลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเล็ก ชุดใหม่ชุดใหญ่ชุดเก่า นะครับนี่กำลังออกดอกใหม่เลยนะครับเพื่อนๆนี่ชุดอันนี้ชุดเก่านะครับเพื่อนๆนี่ชุดเก่า เยอะแยะเลยนะครับนี่ชุดใหม่ก็กำลังออกดอกนะครับ บางอันดอกก็ร่วงทิ้งนะครับเพราะเรายังไม่ได้ให้ฮอร์โมนเลยครับ นี่เลยวันนี้เราทำสิ่งนี้ง่ายๆเลยครับด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่มีหาได้ง่ายครับภายในครัวเรือนของเรานี่แหละครับนี่ เอามาดูแลดอกออกผลให้มัน ติดดอกออกผลที่ดีนะครับเพื่อนๆครับ ก็คือน้ำซาวข้าวแล้วก็ไข่ แล้วก็พวกนมเปรี้ยวนะครับเพื่อนๆหาง่ายๆครับต้นทุนต่ำไม่สูงนะครับเพื่อนๆครับนี่ เราก็จะมาทำง่ายๆแล้วก็มาลดนะครับลดลาดลงไปตั้งแต่ใบลงไปหาโคนต้นเลยครับง่ายๆครับดูแลง่ายๆนี่แหละครับเพื่อนๆ เกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารไว้ในบ้านของเราแบบง่ายๆนะครับใครปลูกมะเขือเปราะอยู่หรือว่ามะเขือ ไข่เต่ามะเขือยาว ลองทำตามลุงดูนะครับสูตรนี้ง่ายๆครับ ดูแลช่วงที่มะเขือกำลังออกดอกนะครับแล้วก็เข้าหน้าฝนช่วงนี้พอดีเลยครับเพื่อนๆครับไปทำตามพร้อมๆกันกับลุงไปเลยครับ มาครับเราไปทำตามพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ ขั้นแรกลุงใส่ไข่ก่อนเลยนะครับ เปลือกมันก็ทิ้งบี้ให้ละเอียดเลยนะครับเปลือกมันเนี่ยบี้ให้ละเอียดเลย แล้วเดี๋ยวลุงไปล้างมือในบ่อปลาลุงก่อนนะครับ <laughs> มือเปื้อน เดี๋ยว อย่างอื่นไม่สะดวก แล้วเราก็จะใส่ตัวนี้นะครับนี่ เครื่องดื่มชูกำลัง โอ้เยอะไปครับเยอะไป หกครับหกเยอะไป เก็บไว้ใช้รอบหน้าต่อไปนะครับขวดเดียวใช้ได้นานนะครับแต่อันนี้ลุงใช้2ขวดเลยนะครับ นมเปรี้ยวทั่วไปนี่แหละครับ ไม่จำกัดยี่ห้อ แค่นี้แหละครับง่ายๆไปแล้วครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆนี่ ให้ไข่แตกให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ไม่มีกลิ่นคาวหรอกครับนี่ถึงจะมีไข่มีอะไรไม่มีกลิ่นคาวนะครับ หอมด้วยช้ำไปนะครับหอมนม ทำง่ายๆครับไว้ดูแล ต้นมะเขือของเราในช่วงดอกนะครับให้เขาจับดอกดีๆนะครับแล้วก็เทใส่ผสมกับน้ำซาวข้าวเลยครับ คลุกกันให้กับเข้ากันกับน้ำซาวข้าวเลย แค่นี้แหละครับ แล้วลุงเอาของไปเก็บนะครับ ต่อไปเราก็ไปรดเลยครับ นี่แหละครับ เอาให้มันเข้ากันเลยง่ายๆแค่นี้เองครับทำง่ายๆ แล้วเราก็ตักใส่บัวเลยครับรดแบบนี้ลุงไม่ผสมน้ำเปล่านะครับ ลุงรดเพียวๆเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่ แล้วก็ ตักใส่บัวของเราเลยครับ เข้มข้นเลยนะครับ ปกติลุงรดแค่น้ำซาวข้าวอย่างเดียวนะครับ มันไม่มีตัว หัวอาหารอย่างอื่นมาผสมนะครับ ตอนนี้เราต้องผสมด้วยนะครับเพราะว่า มะเขือเรากำลังออกดอกครับ เดี๋ยวดอกเขาจะร่วงทิ้งนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูฝนเดี๋ยวดอกก็จะร่วงทิ้ง เราก็เลยต้องทำ สูตรนี้ ให้เขาด้วยนะครับ เราไปรดกันพร้อมกันกับลุงปั่นนะครับ ไป เราไปรดกันเลยครับเพื่อนๆนะครับ มาทางนี้เลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นนะครับทุกๆคลิปด้วยดีเสมอมาเลยนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนที่เข้ามารับชมใหม่ก็กดติดตามช่องลุงปั่นไว้นะครับนี่รดราดลงไปเลยครับนี่ ง่ายๆไม่มี ขั้นตอนอะไรมากครับนี่รดราดลงไปเลยนี่ครับนี่ มันก็จะอาจ เทราดออกนอกกระถางก็ไม่เป็นไรครับ โดนใบโดนดอกก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆโดนใบโดนดอกไม่เป็นไรนะครับ โดนใบโดนดอกไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปเอามาใหม่อีกครับคราวนี้ ดูแลง่ายๆครับ ผักสวนครัวของเรา ดูแลกันง่ายๆอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆ ช่วงหน้าฝนนี้ก็ ต้องหมั่นเข้ามาดูแปลงผักของเราบ่อยๆครับเพราะว่า ศัตรูพืชทั้งหลายแหล่ก็ มารบกวนเยอะอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอยทากตัวหนอน หรือว่าแมลงนะครับ เพื่อนๆต้องหมั่นขยันมาดูแลแปลงผักของเราบ่อยๆครับ กำจัดพวกศัตรูพืชเก็บทิ้งนะครับง่ายๆเก็บทิ้งเอาเลยครับ มันก็เป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับเป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นฮอร์โมนนะครับนี่ เอาไปรดเลยครับเพื่อนๆนี่ รดในแปลงกระถางของเราเราปลูกในกระถางเราดูแลง่ายอยู่แล้วครับเพื่อนๆเพราะว่าเราปลูกอยู่ในกระถางเนาะ มันดูแลได้ง่าย ไม่ยุ่งยาก พื้นที่มันแคบนะเพื่อนๆต้องขอโทษทีนะครับเพื่อนๆทุกคน ง่ายๆครับ ดูแลง่ายๆ ปลูกในกระถางครับ ไม่ยุ่งยากเลยครับ นี่ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเพื่อนๆครับ การดูแลมะเขือช่วงออกดอกนี่แหละครับ โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ แค่นี้แหละครับดูแล เขานะครับ ง่ายๆเลยครับ ลุงปั่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจ ให้ลุงปั่นด้วยดีเสมอมาในทุกๆคลิปเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ รดเสร็จหมดแล้วครับเพราะลุงปลูกไม่กี่กระถางนะมีไม่กี่ต้นเองครับ ปลูกไว้มีไม่กี่ต้น แค่นี้แหละครับนี่แล้วก็ดูแลง่ายๆครับ บำรุงรักษาเขา เขาก็ได้ให้ดอกออกผลที่ดี ให้เราได้รับประทานแบบเต็มที่นะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ลุงปั่นต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นด้วยดีเสมอมาในทุกๆคลิปนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไม่ได้กดติดตามช่องลุงปั่นก็ฝากกดติดตามช่องลุงปั่นด้วยนะครับ ลุงจะได้ทำคลิปดูเพลินๆสบายๆไปเรื่อยๆให้ทุกคนได้รับชมนะครับ คลิปลุงปั่นก็จะดูแบบเพลินๆสบายๆครับไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องซีเรียสคลิปลุงปั่นดูแบบสบายๆนะครับ ดูให้มีความสุขกันก็พอแล้วนะครับ เป็นการทำเกษตรพื้นที่น้อยนะครับ สร้างแหล่งอาหารไว้ในบ้านของเราแบบง่ายๆแค่นี้แหละครับ ไม่ยุ่งยากเลยครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปลุงปั่นจะพาไปทำอะไรก็รอติดตามรับชมนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ